เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมึงไอ้สัตว์
ขอค่าตัดด้วย
เล่นนี่อะไรกันเนี่ย
เออ
ไม่เคยดูชินจังเหรอ
ไม่ชินจังมันต้องชินจังมันต้องถอดกางเกงเปิดตูดดู
โอ้ยอันนี้มันจังไรขนาดนั้นหรอ
แล้วไอ้เฮียโกตุ๋ยมันจะมายังเนี่ยกี่โมงกี่ยามไหมเนี่ย
ได้ลองเดิมเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับตามสัญญาครับวันนี้เราจะมาจับผู้โชคดีที่ได้รับเนนโดรอย Uno Uzume แล้วเอาตากล้องเร็วๆครับตากล้องกูเดินเร็วครับอ่ะวันนี้มี special guest สองท่านครับนั่นก็คือสองท่านนี้อ่ะหยุดทีมงานกล้องอ่ะ ถือไม้คุณด้วยสิอ่าดีมาก อ่ะ ใกล้ไปแล้ว นี่นะ ทั้งหมดกี่ร้อยคนนะ
สี่ร้อยสิบสาม
โอ้โหทำไมมันน้อยเท่านี้ เราจะให้สองท่านนี้จับ คนละใบนะครับอ่ะ พร้อมแล้ว ไป
ไปไปบินแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมดูครับว่าใคร ตึ๊บตึ๊บ โอเค อ่ะ กล้องกล้องกล้องกูอยู่นี่กล้องอ่ะโอเค สงสัยใช่ไหมครับว่าของรางวัลมีชิ้นเดียว แต่ผู้โชคดีมีสองท่านเพราะฉะนั้นมันต้องมีการ battle เอาละครับคุณผู้ชมมาพบกันทุยพบพ่อมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในสองคนนี้ที่จะได้รับเนนรอยไป สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับคุณคิเซกิ อะไรไม่รู้ญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะก็เอาเป็นว่าติดต่อรับของรางวัลได้ครับทางเพจ KGplus นะจ๊ะด่วนนะครับก่อน สิบหก มิถุนายนนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยตัดสิทธิ์ให้คนอื่นไปแทนนะจ๊ะตัวเธอแล้วนะ หนึ่งสองสามสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนเข้าข่าวครับมาสัมภาษณ์ดีกว่าว่าคุณก็ตุ๋ยครับ
ครับ
จากการที่สสสครับเขาจับคุณไปข้างในเนี่ยไปรายงานตัวเนี่ย
ครับ
คุณได้เจอคนดังๆใครบ้างครับยกตัวอย่างให้หน่อย
เอ่อ เอ่อ
ลุงกำนันเป็นไงบ้างฮะออกเลยนี่
กำกำกำลังงานอยู่
ออกไป
กำลังงานอยู่
นั่นแหละครับ
อะไรเนี่ย
พบกับช่วงแรกครับกับ Anime Universe
เย่
เอฟเฟกต์แม่งแสงจ้าอีกแล้วข่าวแรกรู้ไหมเนี่ยกับ Haruhi Hunting มีใครรู้ป่ะเนี่ย
อะไรอะไรหันหันนะ
Haruhi Hunting
ที่
เออนั่นแหละครับเป็นแคมเปญพิเศษครับ
ของมอนฮันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของฮารุฮินะครับตามล่าหาภาพปริศนาทั้งเจ็ดร้อยเจ็ดชิ้น
ภาพปริศนา
นะครับเพียงคุณเนี่ยเอาสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ของคุณเนี่ย
ครับ
ไปถ่ายรูปที่เป็นรูปของฮารุฮิโปรเจกต์นี้นะครับพร้อมเอ่อเป็นโค้ดสี่มุมตามภาพนี้
ครับ ครับ
นะครับในเว็บไซต์หรือเป็น magazine ต่างๆอาจจะไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปอย่างเดียวครับคุณอาจจะมีการทำภารกิจนะฮะที่คุณต้องเคลียร์เสร็จก่อน ที่คุณต้องเคลียร์นะครับให้เสร็จก่อนถึงจะได้ชิ้นส่วนของความทรงจำที่หายไป
จริงว่า
ถ้ารวบรวมครบนะครับก็จะได้พบกับโปรเจกต์ใหม่ติดตามได้ครับใน haruhi dot com นะจ๊ะ
จ้ะ
เอาข่าวต่อไปข่าวต่อไปบ้านใครมี PSP ป่ะเนี่ย รู้หรือยังว่าเขาจะเลิกผลิตแล้วเนี่ย
รู้ว่าแต่ปีที่แล้ว
อ่ะโอ้ยข่าวดังขนาดนี้เพราะว่าล่าสุดครับทาง
ข่าวมันก็ไวเกิน
Sony Computer Entertainment Japan นะครับได้ประกาศว่าจะยกเลิกสายการผลิตของ PSP นี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
มิถุนายน มิถุนายน
นะครับก็ถ้านับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกก็สิบกว่าโหสิบปีแล้วเหรอและสำหรับคนที่มี PSP อยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นสินค้า Limited Edition อ่าใช่หรือนะครับสามารถนำไปแลกไม่ได้แลกเครื่องใหม่เรียกว่า
เอาไปแลกเครื่องใหม่ได้
turn นะสามารถนำ PSP เครื่องเก่าเนี่ยไป turn เพื่อซื้อพีเอส Vita
เหมือนยูเทิร์นป่ะ เอาไปกลับรถ
พี เอส Vita นะครับได้
โอ้ย
อ๋อ อยู่เทิร์น
กูไม่มีสมาธิในการทำงานอีกแล้วอ่ะข่าวต่างประเทศข่าวสุดท้ายครับผู้แต่งนิยายต้นฉบับของ
ประเทศไทย
Another นะครับอย่างคุณยูกิโตะอาซุจิ เฮ้ยอายาสุจิ
มึงก็ไปว่าเขามึงโดน
แหมแหมได้บอกว่าจะมีซีรีส์นะครับ Another สองนะครับซึ่งเป็นชื่อชั่วคราวนะครับเริ่มปลายปีนี้ใช่
ฮะชื่อเชือกกาว เชือกกาวคืออะไร
ซึ่งก็มีแฟนๆหลายคนนะครับก็ตีความหรือว่าคาดเดานะครับว่าอาจจะมี Another เนี่ยซีซั่นสองเป็นฉบับอนิเมะก็เป็นได้นะอ่ะเคยดูป่ะเนี่ย Another เนี่ย
ภาคแรกไม่จบอีก
จบแล้ว
ยังจะมีภาคสองอยู่
ใช่ใช่กูอยากจะรู้ว่าเขาจะทำฉากตายยังไงข่าวไทยเริ่มข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับรู้ด้วยว่า log horizon จะมาฉายในเวอร์ชันภาษาไทยแล้วดีใจป่ะดีใจป่ะโอ้โห กับชื่อไทยว่ารวมพลคนติดอยู่ในเกม
ฮะ
ชื่อเทมาก ชื่อเทมชื่อเทมป่ะ
เขาตั้งชื่อตรงตัว
ใช่แล้วครับติดตามได้ครับทุกพฤหัสศุกร์
มึงก็ไปว่าเขาอีกแล้วพอเขาตั้งชื่อไม่ตรงก็บ่นอีกเออเอาไงวะเนี่ย
ตรงไป
คนไทยชอบอะไรตรงๆ
ครับติดตามครับทุกวันพฤหัสศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มทาง True Spark นะรู้จัก True Spark ปะเนี่ย
ไอ้ผม ผมเคยดูแล้ว
อะไรคือดูอะไร
เมื่อวานมันนั่นอยู่โพสโพสนั่นอยู่ตัวอย่าง
แล้วแล้วไง แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ โอเคโอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมสรยศอีกครั้งนะครับกับเรื่องเด่นเย็นเจี๊ยบ สำหรับดราม่าของ No Game No Life เช่นเดิมครับเราพาผู้เชี่ยวชาญ อีกแล้วคนเดิมนะครับมาเสียงปรบมือต้อนรับคุณก็ตุ๋ยครับผม เฮ้ยมันไม่ตื่นจัดการ
โอ้ย
มากันเริ่มเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกนะครับกับ No game No life ทราบไหมครับดราม่าที่ผ่านมาคุณทราบไหมเอ่ย
อะไร
เอาไป ทราบไหมครับกับดราม่าประเด็นของ
ครับครับ
No game No life
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
ถ้ารู้จะถาม
โอเคครับ อี พี ที่เจ็ดนะครับของ No game No life ได้ปรากฏภาพนี้ ไม่ไม่ใช่ภาพเฮนไทตายดิเอาอีกภาพนึงเออภาพนี้นะครับผู้ชมสังเกตดีๆครับเดี๋ยวจะให้
โดเรมอน
ไม่ใช่ <laughs> ผู้หญิงด้วยนะน่ารักจังบ้าเหรออุ้ยหัวหลุดสูงเข้าไปครับสูงเข้าไป editor ซูมเข้าไปครับเห็นหรือยังครับ นั่นเลยฮะไอ้วงแหวนวงนี้แหละครับที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่า
เป็นหวานบ้านใครเหรอ
อ่าเป็นของนักวาดที่ชื่อว่า Ikkakujuu
อ่านให้เป็นสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยได้ไหม
Ikkakujuu ทีมงานไม่ได้บอกขออนุญาตกงนะครับ <laughs> ไม่ใช่คืออย่างนี้ไอ้รูปนี้เป็นของผลงานที่มีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีมงานเนี่ยเขาไม่ได้ขออนุญาตมา
โอ้
เออเป็นไง
บ้าปะเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยทำไมทำตัวอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกไง ที่ จรรยาบรรณของคนคนทำงานต้องเป็นยังไง
ก็ถ้ากอบก็ต้องกอบให้เนียนดิ
ไม่
โอ้ยโอ้ยขอโทษครับครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นะครับแล้วก็เลยมีคนเอาไปลงอ่ะ Twitter นะครับจนเกิดเป็นประเด็นที่แบบร้อนแรงขึ้นมานะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดครับทางบริษัทออกมาขอโทษแล้วคุณก็ตุ๋ย
ครับ
อ่ารู้สึกไงมั่ง
ก็คราวหน้าจะกอบก็กอบให้เนียนนะ
ไอ้ที่นี่ผมว่ารายการเราสนับสนุนของแท้
รายการเราก็ไปก๊อปของเขามาเหมือนกันนะ
เออว่ะดูอย่างภาพประจำอ่ะภาพประกอบอ่ะ
เออ
Google ทั้งนั้น
ไปก๊อปฮอตลิงก์ด้วยเนี่ย
Google อุ้ย
โอ้
คุณอะไรมึงเช่นเดิมครับ เหมือนจะได้อะไรแต่ก็ไม่ได้อะไรอ่ะและติดตามนะครับเรื่องเด่นเย็นเจี๊ยบได้ใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมีประเด็นอะไรร้อนแรงมาให้พวกเราได้พูดกันนะครับกับผู้เชี่ยวชาญที่
เดี๋ยว ทำไมร้อนแล้วมันเย็นนะ
เรื่องเด่นเย็นเจี๊ยบ
แล้วทำไมประเด็นร้อนแรงแล้วทำไมมันถึงเย็น
ก็มันก็ก็มันผ่านมาแล้วไงคือมันร้อนแรงอาทิตย์ที่แล้วเราถ่ายรายการย้อนหลังว่าโอ้โอเคไปดีกว่าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมกูสัมผัสเครียดไม่ได้เลยวะอ๋อสวัสดีก็สวัสดี
สวัสดีสิ สวัสดีครับ อ่ะสำหรับก่อนจากกันวันนี้ครับเช่นเดิมกับคำคมอนิเมะประจำสัปดาห์วันนี้เราให้เกียรติคุณโกตุ๋ยอ่านคำคมอนิเมะประจำสัปดาห์ครับผมอ่ะคุณคุณโกตุ๋ยนะครับอ่านครับ วันนี้หยิบยกมาจากเรื่อง
อ่านว่าอะไรวะ
Soredemo Sekai wa Utsukushii ตอนที่สองจากค่ายไหน
ตาคุ แอน Seasky
อ่ะกับคำคมที่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร โลกใบนี้ก็ยังคงงดงาม
ก็ตุ๋ยรายการกูสิบนาทีไม่ได้ครึ่งชั่วโมง
อ่ะเหรอไม่ว่าจะเป็นอย่างไรโลกใบนี้คงงดงามนะครับ
เย่เย่เย่ สามารถชมได้ตอนนี้ที่ศูนย์สองสี่สี่เป็นไก่พี่โทรมาที่สุดสายแรก
ไม่
เช่นเดิมครับก่อนจากกันวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากางเกงใน V-Press ใส่สบายดีไซน์สวยคู่ไทยครับ
ไป
โอเคลาไปนะครับวันนี้
กลับบ้านเถอะลูก
สวัสดีครับ
Hi-fi raver.
先の鋭い自己主張のつまり規則的な音、魂を揺らすでしょう。理不尽なことだらけのこの時代、自分の好きに踊るが勝ちでしょう。 Hi-fi Raver 波のように押し寄せる音に任せて、ちょっとだけ悪いことしたくなるようなパーティー Oh yeah yeah 顔が近づいて大胆な私が言う。
ติดต่อขอเป็นสปอนเซอร์ได้ที่ kgplus dot production at gmail dot com หรือโทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม แปด อืม